สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมโอ้ช่วงนี้นะผมก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปอะไรสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะผมจะมาพูดถึงเครื่อง PlayStation ห้า อีกสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับผมซึ่งต้องบอกอย่างนี้เลยนะว่าในปัจจุบันเนี่ย PlayStation ห้า ราคา resale เนี่ยต้องใช้คำว่ามันจบแล้วมันอวสานแล้วได้แทบจะแบบเต็มคำพูดเลยนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยนะว่าเครื่อง PlayStation ห้า ตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยอย่างวันเนี้ยผมทำคลิปอ่าในเดือนอ่ามีนานะครับผมไปปลายเดือนเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ตามหน้าร้านหรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายเนี่ยคือเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะมีให้เยอะมากเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเครื่องหาง่ายมากนะบอกเลยว่าตอนนี้เครื่องหาง่ายมากแล้วก็ราคาที่เป็นราคา resale เนี่ยที่ผมอ่าอยู่ในกลุ่มเกมเนี่ยเท่าที่ลองสังเกตดูเนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยคือมันจะแบบมันบวกแค่นิดเดียวนะคือถ้าถามผมผมบอกเลยพ่อค้า resale ไม่คุ้มหรอกนะช่วงนี้เพราะว่าผมเห็นบางคนแบบบวกห้าร้อยบวกพันหนึ่งผมว่าแบบเงินไปจมเปล่าๆนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเครื่องนะจริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้อยากจะทำนะคลิปเนี่ยคือเครื่องคลิปของ พี เอส ห้า เนี่ยผมก็ทำไว้เยอะเหมือนกันนะเกี่ยวกับอัปเดตสถานการณ์เนี่ยแต่ด้วยที่ว่ามีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนนะที่ทักมาถามผมนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมีเครื่อง พี เอส ห้า บ้างไหมนะครับผมสถานการณ์ พี เอส ห้า เป็นยังไงบ้างซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อยู่ต่างจังหวัดอันนี้เราก็จะเข้าใจได้นะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านตัวแทนจำหน่ายหรือว่าร้านศูนย์หรือว่าร้านค้าที่ร่วมรายการต่างๆเนี่ยตอนนี้มีเครื่องออกมาแบบถี่ๆเลยนะคือผมไม่เข้าใจว่าแบบเครื่องเยอะขนาดนี้แต่ว่าทำไมเขายังแบบไม่มีให้ walk in เพื่อที่ไปซื้อเลยหิ้วกลับมาเลยก็ต้องบอกเลยว่า walk in ไปซื้อเลยหิ้วกลับเนี่ยก็มีบ้างนะผมก็ส่วนน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยังเป็นเกี่ยวกับการ pre order อยู่นะครับผมเกี่ยวกับการ pre order ของเครื่อง PlayStation ห้า จ่ายเงินไว้แล้วเราก็ค่อยไปรับหรือว่าของส่งตามมาที่หลังนะครับผมแต่ที่ผมสงสัยคือแบบเอ๊ะเครื่องมันก็เยอะขนาดนี้แล้วแล้วทำไมแบบเออเขายังไม่เปิดให้ walk in สักทีทั้งๆที่ต่างประเทศเนี่ยคือเดินซื้อกันเป็นกับข้าวเลยนะผมบอกเลยนะ พี เอส ห้า เนี่ยอย่างญี่ปุ่นอย่างเครื่องนอกเครื่องยุโรปเนี่ยก็เดินซื้อมีวางขายกันเต็มห้างเต็มร้านเลยนะครับแต่ว่าของไทยเราก็ยังต้องเป็น pre order อยู่แต่ว่าล่าสุดนะครับก็เริ่มมีแล้วที่ว่าสามารถ walk in ไปซื้อกลับมาได้เลยแต่ว่าจะมีของพ่วงอะไรบ้างนั้นนะก็อยู่ที่เงื่อนไขตามที่ร้านค้าเขากำหนดไว้ให้นะครับอย่างผมเองเนี่ยถ้าใครที่ติดตามอยู่เนี่ยเมื่อช่วงเดือนก่อนเนี่ยผมก็มีเครื่องมาขายอยู่สองเครื่องก็เป็นมือหนึ่งผมขายราคาปกติเลยนะแต่ว่าเครื่องผมได้มาน้อยก็เลยต้องทำกิจกรรมกันนิดหน่อยนะครับซึ่งวันนี้ที่อยากจะมาอัปเดตจริงๆเลยคือต้องบอกเลยว่าเครื่อง พี เอส ห้า ตอนนี้นะอย่างที่ผมดูอยู่ในกลุ่มเกมนะผมบอกเลยว่าตอนเนี้ยราคานะแทบจะเป็นราคาปกติเลยนะครับอย่างเช่นชุดราคาเครื่องนะครับผมที่เป็นเครื่องใส่แผ่นหนึ่งจอยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น แปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าในกลุ่มเนี่ยที่เขาขายกันเนี่ย resale เนี่ยบวกประมาณ ห้าร้อย บาท หรือว่าบวกแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่หลายๆคนอาจจะ anti กับเรื่องของ resale ซึ่งผมเองก็ต่อต้าน resale มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าใครที่เคยดูคลิปผมเนี่ยจะรู้เลยว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้สนับสนุนราคา resale เลยนะครับ ผมมักจะพูดเสมอว่าเอออย่าไปซื้อเลยราคา resale รอก่อน รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวของมีแน่ แต่ตอนนี้เราพูดได้เต็มปากเลยว่าตอนนี้อวสาน resale เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเพราะบอกเลยว่าตอนนี้ราคาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งเอง หรือว่าเครื่องมือสองก็ตามเนี่ยราคาอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับไหวแล้วก็ที่เรารับได้นะครับผม แล้วอีกคำถามหนึ่งที่มีเพื่อนๆถามมาอีกว่านะครับผมเเราสามารถจองได้ทางไหนบ้าง หรือว่าเราสามารถไปซื้อได้ทางไหนบ้างก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ร้านค้าที่ร่วมรายการเลยหรือว่าจะเป็นศูนย์โซนี่เองนะครับผมศูนย์โซนี่เนี่ยเราก็สามารถติดตามข่าวสารได้นะครับผมในแต่ละรอบเดือนเพราะเขาจะเปิดให้ pre-order เปิดให้จอง ซึ่งต้องบอกเลยว่า จองง่ายมากใครที่ไม่สะดวกมาที่สาขาเนี่ยก็ลองจองผ่านเว็บออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็ตามร้านอย่างที่ผมเคยได้เครื่องมาก็เป็นร้านเกมสตาร์ทสาขาเดอะมอลล์บางกะปินะต้องบอกเลยว่าร้านนี้ก็มีของเยอะเหมือนกัน แล้วก็พี่เจ้าของร้านก็ดูแลดีมากนะครับ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่แล้วก็พูดคุยเป็นกันเองมากๆใครที่หาเครื่องหาอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch หรือว่าตัวเครื่องหรือว่าจอยหรือว่าแผ่นเกมก็ลองไปดูได้นะครับ ก็จะมีที่สาขาเดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็สาขาแฟชั่นไอแลนด์นะครับก็ลองไปสอบถามได้นะครับผมว่าเปิดให้จองอะไรยังไงบ้างในส่วนของ Power Buy เองก็มี หรือแม้กระทั่งของ เอ เอส Banana Banana นะครับก็เครื่องบอกเลยว่าตอนนี้เครื่องล้นตลาดแล้วนะครับ ต้องใช้คำว่าเกือบล้นแล้วแต่ว่ายังไม่ยอมให้ walk in ซื้อเลยหิ้วกลับมาสักทีนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขารออะไรอยู่นะใครที่รู้ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็ได้เครื่องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนที่อยู่ต่างจังหวัด อาจจะยังไม่ได้เครื่องนะครับ ก็ลองดูนะต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องจองง่ายมากนะครับ ทุกคนก็วันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ทักมาถามผมเยอะมากว่าทำไมยังไม่เอา พี เอส ห้า มาขายอีกคือ ผมอยากเดี๋ยวราคานิ่งอ่ะเดี๋ยวรอนิดนึงนะแต่ผมเอามาแน่นะหลาย ๆ คนบอกมองว่าผมเฮ้ยทำไมล่าช้าจัง แต่ไม่ต้องห่วงอย่างที่ผมเคยบอกไว้คือถ้าผมเอามาอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นราคา resale ใช่ไหมผมก็เลยไม่ค่อยอยากเอามาเพราะผมเองก็ไม่ได้สนับสนุนราคา resale อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของใครที่ยังมีเครื่อง PlayStation สี่ อยู่นะแล้วกังวลว่าเฮ้ยโห พี เอส ห้า มัน ออกมาอย่างนี้แล้ว พี เอส สี่ เราจะตกยุคหรือเปล่าไม่ต้องกังวลนะ ผมเล่น พี เอส สี่ เป็นเพื่อนพี่ได้นะเพราะทุกวันนี้เนี่ย พี เอส ห้า ผมก็มี พี เอส สี่ ผมก็มีแต่หลักๆผมเล่นแต่ พี เอส สี่ ซะมากกว่านะคือ พี เอส ห้า ผมก็เอาไว้เหมือนกันคือแต่หลักๆก็คือเล่น พี เอส สี่ มากกว่า แล้วก็ยังมีเกมใหม่ๆที่ออกมา support ให้เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ในโหมดของการออนไลน์ก็ยังมีคนเล่นกันอยู่เยอะเหมือนกันก็ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับ พี่ๆคนไหนที่ยังเล่นเครื่อง PlayStation สี่ อยู่ใครที่ไม่รีบก็รอรุ่น Slim รุ่น Pro ก็ได้ผม แต่ว่ามันมีข่าวมาว่ารุ่น Pro เนี่ย ในปี ปีหกหกเนี่ยกลางปีหกหกเอ้ยกลางปีหน้าดิปีหน้าปีอะไรหกเจ็ดป่ะนะปีหน้าเออน่าจะหกเจ็ดหรือสองพันยี่สิบสี่เลยเนี่ยก็ว่าจะมีเครื่อง Pro ออกมาแต่ก็เป็นแค่ข่าวลือนะเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องรอทางศูนย์เขาประกาศออกมาอีกทีนึงนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วก็เดี๋ยวข้อมูลตรงไหนที่ผมถูกผิดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ